ชาวหนองโดนพร้อมใจออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเตรียมต้อนรับนายกใหม่ การเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองโดน จังหวัดสระบุรีกำหนดจัดขึ้นวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ตั้งแต่เวลา 8 ถึง 17 นาฬิกาหลังจากตำแหน่งว่างลง เนื่องจากนายสมบัติเกียรติไทยพิพัฒน์ลาออกเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2568 การรับสมัครเลือกตั้งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 มกราคม 2568 มีผู้สมัครชิงตำแหน่ง 2 คนได้แก่ 1 นายสมบัติเกียรติไทยพิพัฒน์ อดีตนายก 2. นายจักรกฤช ปิยสุนทรการเลือกตั้งแบ่งเป็น 2 เขตเลือกตั้งรวมผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 1,911 คนเขตเลือกตั้งที่ 1 หน่วยที่ 1 หมู่ 1 และบางส่วนของหมู่ 4 หน่วยเลือกตั้งที่โรงเรียนอนุบาลหนองโดนสนิทประชากร ผู้มีสิทธิ์ 613 คน หน่วยที่ 2 หมู่ 9 หน่วยเลือกตั้งที่ศาลาการเปรียญวัดหนองโดน ผู้มีสิทธิ์ 323 คน เขตเลือกตั้งที่ 2 หน่วยที่ 1 หมู่ 3 หน่วยเลือกตั้งที่ศาลาการเปรียญวัดคลองบุญ ผู้มีสิทธิ์ 351 คน หน่วยที่ 2 ส่วนที่เหลือของหมู่ 4 หน่วยเลือกตั้งที่ประรำบริเวณหมู่บ้าน เต็นท์ ผู้มีสิทธิ์ 624 คน สำหรับบรรยากาศการลงคะแนนประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั้นประชาชนต่างทยอยเดินทางออกมาใช้สิทธิ์กันตั้งแต่ช่วงเช้าเรื่อยไปจนถึงเวลาปิดหีบ โดยไม่พบว่ามีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งแต่อย่างใด ต่อมาเมื่อถึงเวลาปิดหีบ และนำบัตรเลือกตั้งออกมานับจนได้คะแนนครบเสร็จสิ้นทุกหน่วย จึงทยอยนำหีบเลือกตั้งมาที่บริเวณอำเภอหนองโดน ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่ได้รวบรวมคะแนนของแต่ละหน่วย ผลการนับคะแนนหมายเลข 1 นายสมบัติเกียรติไทยพิพัฒน์ อดีตนายก ได้คะแนน 632 คะแนน ส่วนผลการนับคะแนนของหมายเลข 2 นายจักริด ปิยสุนทรได้คะแนน 929 คะแนน จึงส่งผลให้ผู้สมัครหมายเลข 2 นายจักริด ปิยสุนทร เป็นผู้ชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ ซึ่งบรรดากองเชียร์ต่างเฮลั่นเมื่อเจ้าหน้าที่ประกาศผลการนับคะแนนบรรยากาศความตึงเครียดตลอดทั้งวันหายไปในทันที
บัตรจีเบอร์สอง
บัตรดีเบอร์สอง
D2 บัตรเสียนะครับ กา
ครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
ครับก็ต้องขอบคุณทีมงานนะครับทีมผู้ช่วยเสียงแล้วก็ประชาชนทุกคนนะครับที่มาร่วมกันใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้ครับ
มีแผนงานเร่งด่วนที่ท่านนายกจะดำเนินการนะครับ หลังจากเข้ารับตำแหน่งเนี่ยที่ประชาชนจะสามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ภายใน100 วันเนี่ยคืออะไร
ต้องปรับปรุงโครงสร้างนะครับของ การบริหารของเทศบาลหนองโดนครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยสะดวกเท่าที่ควรครับ
ท่านนายกมีแนวทางในการพัฒนาตำบลหนองโดนให้ก้าวหน้ายังไง
ต้องตอนนี้ครับต้องปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานใหม่นะครับเพราะว่าบางส่วนที่มันชำรุดเราก็จะซ่อมแซมนะครับบางส่วนที่มันยังไม่มีเราก็จะสร้างใหม่ครับ
และตอนนี้มีนโยบายที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจแล้วก็สร้างอาชีพให้กับคนในตำบลเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
ตอนนี้เป็นนโยบายหลักของเราเลยครับว่าเราจะส่งเสริมอาชีพให้ ชาวเทศบาลหนองโดนครับให้มีอาชีพ หรือตกงานให้น้อยที่สุดครับ
อีกเรื่องนึงครับที่ว่าเป็นปัญหาส่วนใหญ่เลยที่ว่าชาวบ้านมาพูดว่าเขาไม่ถึงเทศบาลไม่ถึงอบตอะไรพวกนี้คือเราเนี่ยจะทำยังไงเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงการบริหารงานของเทศบาลได้มากขึ้น
เราจะใช้ เวลาส่วนใหญ่กับประชาชนครับเราจะไม่ค่อยออกนอกพื้นที่เท่าไหร่ครับเพราะว่าปัญหาของประชาชนมันต้องรีบได้รับการแก้ไขโดยเร็วครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะครับของทุกท่านนะครับที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันนี้ครับอยากให้ทำให้คะแนนเสียงทุกท่าน มีความหมายครับเราอยากทำให้ คนหนองโดนยิ้มได้ทุกคนครับ